เรื่องสายรุ้งแห่งความสามัคคี ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีต้นไม้ใหญ่ยืนตระหง่านอยู่กลางหมู่บ้านแต่ละกิ่งก้านของมันมีสีสันแตกต่างกันแดงเหลืองเขียวน้ำเงินและม่วงผู้คนในหมู่บ้านแบ่งกลุ่มกันตามสีที่ตนชอบและมักจะทะเลาะเบาะแว้งกันว่าสีไหนดีกว่ากัน วันหนึ่งเด็กหญิงตัวน้อยชื่อลินลี่สังเกตเห็นว่าใบไม้ของต้นไม้ใหญ่เริ่มเหี่ยวเฉาเธอจึงปรึกษากับคุณตาผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ริมหมู่บ้าน คุณตาบอกว่าต้นไม้นี้มีชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังแห่งความสามัคคี แต่ตอนนี้ผู้คนในหมู่บ้านแตกแยกกันต้นไม้จึงอ่อนแอลง ลินลี่จึงคิดหาวิธีรวมผู้คนในหมู่บ้านให้ได้เธอเริ่มจากชวนเพื่อนๆมาวาดภาพต้นไม้ด้วยกันโดยให้แต่ละคนใช้สีที่ตนชอบผลงานที่ออกมาเป็นภาพต้นไม้ที่มีสีสันสวยงามหลากหลาย เมื่อผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเห็นภาพวาดนั้นพวกเขาก็เริ่มเข้าใจว่าความแตกต่างสามารถสร้างความงดงามได้ทุกคนจึงร่วมมือกันดูแลต้นไม้ใหญ่โดยไม่แบ่งแยกสี ไม่นานนักต้นไม้ก็กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งและเมื่อแสงแดดส่องผ่านใบไม้หลากสีก็เกิดเป็นสายรุ้งสวยงามปรากฏเหนือหมู่บ้าน เนื้อหาเพิ่มเติม หลังจากเหตุการณ์นั้นหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าของความแตกต่างพวกเขาจัดงานเทศกาลสายรุ้งแห่งความสามัคคีขึ้นทุกปีโดยแต่ละบ้านจะตกแต่งด้วยสีที่แตกต่างกันแต่เมื่อมองภาพรวมแล้วทั้งหมู่บ้านกลับดูสวยงามราวกับสายรุ้ง ลินลี่เติบโตขึ้นและกลายเป็นผู้นำชุมชนเธอได้นำแนวคิดเรื่องการรวมพลังความแตกต่างไปใช้พัฒนาหมู่บ้านโดยส่งเสริมให้ทุกคนใช้ความสามารถที่แตกต่างกันมาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆในเรื่องของความสามัคคีและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติผู้คนจากที่ต่างๆเดินทางมาเยี่ยมชมและเรียนรู้วิธีการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งบนพื้นฐานของความหลากหลาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง ความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นพลังที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามได้ สอง ความสามัคคีเป็นหลักฐานสำคัญของชุมชนที่เข้มแข็ง สาม เด็กๆก็สามารถเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้ สี่ การเห็นคุณค่าในความแตกต่างนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน